สิ้นสุดการรอคอยสำหรับ Honda City รุ่น Minorchange ซึ่งได้เปิดตัวไปแล้วที่อินเดียเขาปรับตรงไหนไปชม สิ่งที่เปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดก็คือด้านหน้าจะมีกระจังหน้าดีไซน์คล้ายกับรุ่น อาร์ เอส บ้านเรา แต่ว่าก็จะมีการปรับลายรังผึ้งให้มันดูละเอียดละออมากขึ้น เช่นเดียวกับกรอบไฟตัดหมอกหน้าที่จะมีการทำให้มันเชื่อมกับช่องดักลมอย่างแนบเนียนด้วย ส่วนไฟหน้านั้นดูเหมือนว่าจะเป็นแบบเดิมนะ ส่วนลายล้อก็จะมีการปรับปรุงใหม่ให้ดูดีขึ้นทั้ง สิบห้า นิ้วและ สิบหก นิ้ว ที่มี character มีความเป็นผู้ใหญ่เยอะอยู่เช่นกัน ส่วนด้านหลังก็จะมีการปรับดีไซน์ที่กันชนหลังใหม่ ยุบแผงทับทิมให้ไปรวมกับแถบด้านล่างของกันชนท้ายที่จะทำเป็นสเกิร์ตในตัวอีกด้วย ทำให้ช่องซ้ายขวานั้นกลายเป็นช่องตกแต่งแบบธรรมดาไป และสีตัวรถนั้นก็จะมีสีน้ำเงิน Obsidian Blue ซึ่งจะเป็นสีตามที่เห็นนี้ ซึ่งบ้านเรานั้นก็มีอยู่แล้วในรุ่น อี เอช อี วี นั่นเอง สำหรับภายในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือแผงแดชบอร์ดก็จะตกแต่งด้วยลายไม้สีเข้มเสริมด้วยไฟ Ambient Light ชุดเครื่องเสียงที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติและที่ชาร์จไร้สายก็ต้องให้มาเพิ่มเติมอีกเช่นกัน เรียกได้เลยว่าออปชันที่แน่นอยู่แล้วก็ให้แน่นขึ้นไปอีก ยังไงก็ตามถ้าใครอยากรู้ว่าออปชันนั้นมีอะไรบ้างที่เหนือกว่าบ้านเราก็คลิกลิงก์ตามที่ให้เลยนะครับ เพราะว่าโดยรวมแล้วก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าครบเครื่องกว่าไทยเยอะส่วนระบบความปลอดภัย Honda Sensing ก็มีการติดตั้งมาให้ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินมาให้แล้ว ถักเดิมที่อยู่ใน อี เอช อี วี เหมือนกับบ้านเรา ต้องรอดูกันว่าบ้านเรานั้นก็จะมาแบบนี้ไหม แถมยังอัปเกรดคุณภาพกล้องหลังให้มองชัดขึ้นอีกต่างหาก ซึ่งหลายคนนั้นก็ร้องขอกันมาเขาก็จัดให้ สำหรับขุมพลังก็จะมีเฉพาะเครื่องยนต์เบนซินเท่านั้น เครื่องดีเซลไม่มีให้เลือกอีกต่อไป ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ไอ วี เทค กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ และอัตโนมัติ ซี วี ที กับอีกเครื่องหนึ่งก็คือเครื่องยนต์ไฮบริด อี เอช อี วี ที่ให้กำลังสูงสุดถึง เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ทำให้กำลังรวมกันระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แรงม้า มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ทั้งสองเครื่องยนต์มีแค่ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้นสำหรับราคานะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ สี่แสนแปดหมื่นหกพัน จนถึง แปดแสนหกหมื่นสองพัน ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าเขาจะมีการเพิ่มรุ่นเริ่มต้นสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน กับเครื่องยนต์ อี เอช อี วี ก็คือเครื่องยนต์ไฮบริด โดยรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะมาแทน City Gen ที่แล้วที่เขาลากขายมาเกือบ สาม ปี ซึ่งสเปคนั้นผมได้ทำ short เอาไว้แล้ว อย่างไรก็ตาม ถ้าเป็นรุ่น V นะครับ ก็จะมีการเอา Honda Sensing ออกในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริด เพื่อจะให้ทำราคาได้ง่ายๆอย่างไรก็ตาม สำหรับอินเดียก็จะเริ่มขายในวันนี้ ส่วนประเทศไทยนั้นต้องรอกันก่อนว่าเขาจะปรับตรงไหนบ้าง เพราะประเทศไทยนั้นเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ และข้าวของนั้นค่อนข้างน้อย ทั้งๆที่คู่แข่งนั้นต่อสู้กันอย่างดุเดือด เอาเป็นว่าเราดูการแก้เกมของ Honda ประเทศไทยนะครับ